สวัสดีครับทุกๆคน ผมเป็นถั่วรวย เพราะว่าผมมีตังค์เยอะมากเลยตรงนี้ไง ตรงเนี้ยมีตังค์เยอะมากเลย ซึ่งผมจะมาบอกเทคนิคลับ ให้สัตว์เลี้ยงของเรามีอาหารเต็มหลอดอย่างนี้นะครับ ผมขอแสดงความยินดี ขอแสดงความดีใจสำหรับคนที่ได้หม้ออันนี้มาแล้วนะครับ เพราะว่าหม้ออันเนี้ยเวลาเราทำ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนได้หม้อนี้มาแล้วนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมจะไปทำอาหารใช่ไหม เดี๋ยวผมจะทำอาหารให้ดูเลย เดี๋ยวผมขอตัดไปตรงที่อาหารเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งพักยกก่อนนะครับ พักระหว่างเราทำอาหารเสร็จ ซึ่งผมมีอะไรจะมาเสนอครับ ผมมีห่านทองคำอยู่ ห่านทองคำเลเวล 22 หาแลกครับ ห่านทองคำหาแลกกับตัวอะไรก็ได้ อย่างแมลงปอ แล้วก็ แบบว่า ตัวสัตว์เลี้ยงอีเวนต์เก่าๆนี่แหละ หรือว่าตังก็ได้นะครับ แค่นี้แหละ เฮ้ย ยัง เดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่นะครับ หาแลกกับแมลงปอ แล้วก็ปลาหมึก หรือว่าปลาหมึก2ตัวแล้วก็ทีเล็กก็ได้นะครับ หรือว่าตังก็ได้นี่ ของแท้นะครับ ผมไม่ได้เอาภาพมาติดด้วย และในนี้มีของดีอยู่ นี่ ไม่ อันนี้ไม่ดีนะครับ ไม่เกี่ยว ไปวางในสวนเลย ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์มาได้เลยกับพิมพ์ชื่อตัวเองมา ผมจะไปแอดถึงมือเลย ไปแอดถึงที่ทุกคน ของที่ผมทำมาเสร็จแล้ว นี่ครับ นี่นะครับ เฮ้ย กดไม่ได้นะ ได้แล้ว นี่ มันกดให้สัตว์เลี้ยงได้ ทุกคนก็ดู อ่ะ ถ้างั้นผมให้เจ้า เดี๋ยวก่อนนะ ลืมใส่นก ลืมใส่ห่าน ใส่ห่านก่อน ห่าน ห่านกินไหม นี่หลอดอาหารเต็มเลย แล้วดูนี่ 9 ล้านเลย ออสตินมาทำไมเนี่ย สวัสดีออสติน นายได้อยู่ในคลิปแล้ว คลิปนี้เพิ่ง3 นาทีเอง บอกออสตินก่อน ออสตินเราถ่ายคลิปอยู่ <laughs> ดูสิว่าออสตินจะตอบไง ถั่วเขียว ไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า อร่อยขี้มากิน ขี่มากิน ผมชื่อมาตินไม่ใช่ชื่อมากิน โอเคมาจริง อุ้ย ยิ่งเลย อะไรเนี่ย โอ้ ฮะ ทำไมต้นแบมบูเอียงเงี้ย ทำไมต้นแบมบูเตียงมันเอียงอย่างเงี้ย อุ้ย ไผ่เอียงได้ เฮ้ย ไผ่เอียงได้อะ ทุกคน เดี๋ยวผมจะโชว์ศิลปะ การคอสเมติกของผมให้ฟังในส่วนที่2ใน1 2 3 ศาลตายายผมขอให้ผมเปิดได้ ผมขอให้ผมเปิดได้ควีนบีแต่ผมไม่มี น้ำผึ้ง แต่ขอให้ได้มาเล่นปอก็ปอนะครับ สาธุ ฮะเป็นไงทุกคนสวยไหมเก็บทุกรายละเอียด เข้าไปได้นะ แต่จะบาปนิดนึง นั่งออนเซ็นได้ นั่งแล้วยิ่งโชคดีเลย แล้วเราสามารถปีนขึ้นไปข้างบนได้ ข้างบนมีไฟด้วย ถ้าไฟเสียก็มาซ่อมนะ ปีนให้ได้ด้วย เฮ้โอ้ย ผมก็เก็บอันนี้แล้วก็เอาไปหลอกเพื่อนน่าจะ น่ากลัวเนี่ย เปิดเสียงหน่อยสิ มันไม่มีเสียงอ่ะ ไม่มีเสียงว่ะ ไม่เสีย แย่ ออสตินนะมี honeysuckle ด้วย เช็คราคาคนกี่บาทเนี่ย น่าจะ ล้านมั้ง ออสติน เฮ้ย ออสติน มีคนกดไลค์108แล้ว ส่วนออสตินน่าจะมีงูสัก1,000ตัว ไผ่ยิงได้ก็มี คืออะไรกันเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ไผ่อันนี้ทำไมเรืองแสงได้ ไผ่อันนี้ติดจักระเหรอ ไผ่อันนี้ติดจักระ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย ส่วนออสตินนี่ดูแบบ มันติดขัดอะ ไปดูร้านไข่ดีกว่าว่าเขาขายอะไรบ้าง เดี๋ยว บีน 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 กิน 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 บีน บีน ถึงร้านไข่แล้ว ขอให้มีไข่บักเอก โอ้ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมไปทำบั๊กกันด้วยนะ เพราะว่าบั๊กอันเนี้ย ต้องทำกว่าเขาจะแก้นะครับ บั๊กทำอาหารแล้วไปให้สัตว์เลี้ยงกิน และสัตว์เลี้ยง ก็จะมีเลเวลเยอะขึ้น โดยมีอาหาร โดย อาหารจะเยอะขึ้น ปรับแต่งก่อน เราจะปิดคลิปขอปรับแต่งก่อน ลองดู ไม่เท่าไหร่ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย